รู้สึกเอาจริงป้าคือก็เซอร์ไพรส์กันเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้วางแผนเลยว่าเอ้ยเราจะทำงานด้วยกันเมื่อไหร่เพราะว่าจริงๆตอนแรกก็กลัวตีกันเขียนเพลงด้วยกันบางทีมันก็จะมีความแบบ
เออเออ
เอ้ยใคร lead ยังไงมันต้องมันต้องชัดเจน เพราะไม่งั้นตีกันแน่นอน
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เป็น retrospect lead อย่างชัดเจน แล้วก็เขารักเพลงนี้มากแล้วเขาก็มองหาอยู่ว่า เอ๊ะผู้หญิงคนไหนจะมาร้อง feat ในเพลงนี้ดี ก็เลยสะกิดเราอยู่ข้างๆ ใช่ค่ะ
ก็เลย say yes เลย
ก็เลย say yes ค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นเพลงชื่อว่าเสียใจจนตาย
นี่แล้วจังหวะมองมีจังหวะแบบซึ้งซึ้งมองตามองเตอมีหลุดขำไหม
หลุดขำค่ะถ่าย MV คือหลุดขำมากถ่ายไปออกรายการ T-Pop Stage ก็
เออเออ
คือถ้าไปดูใน TikTok มีมีถ่ายมาลง คือเหมือนแบบมองหน้ากันแล้วขำจนพี่ที่เขาคุมกล้องบอกว่าอย่ายิ้ม อย่ายิ้มซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลายคนก็เห็นคลิปเบื้องหลังมาก็บอกว่าชมว่าเออมัน moment น่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วเพลงมันต่างจาก moment น่ารักมาก
แต่จริงๆคือวีว่าแบบเพลงนี้มันเป็น identity ของ retrospect ด้วยแหละ แล้วเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปแบบร่วมแจม แล้วก็สื่อสารเพลงที่เขาอยากจะสื่อสารออกมา ผ่านแนวสไตล์แบบ retrospect เลย
ในในคอมเมนต์เหมือนเขาชื่นชมว่าเหมือนการเป็นการปลดล็อกแบบก้าวแบบนี้ได้รับความยอมรับแบบเต็มตัวแล้ว
ก็ดีใจแทนเขาใช่
อืม อืม
อ่าแล้วแล้วแล้วเก้าจะมาร้องเพลงแนววีบ้างไหมเอ่ยอนาคต
เออมามะ
ต้องต้องรอดูกันไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าอย่างวันที่มันเกิดเพลงนี้ขึ้นมันก็ปุบปับเหมือนกันนะ เออใช่ค่ะ
ค่ะติดใจไหมคะจะได้ร่วมงานอย่างอื่นไหมแบบละครละครอีกสักเรื่อง
อยากนะ อยากทำงานด้วยกัน เพราะว่าพอทำงานด้วยกันมันก็สนุกได้มีเวลาอยู่ด้วยกันไงก็มีงานเป็นข้ออ้างด้วย
เออกลัวติดแฟน
ใช่ นิดหน่อยค่ะ
อ่า
เออ